มีเธอดูสิเธอดูลูกสาว
อ้ำอ้ำเร็ว อ้ำอ้ำก่อนเร็ว
แล้วทำไมลูกชายไม่ได้อย่างนี้อ่ะ
ไอ้ว่าอ้ำสิคะ
ใช่ค่ะลูก
เออตักตัก
ไป ไป
ไม่เห็นจะอ้ำเลย
ไป
อ้ำสิคะเร็ว
มาเนี่ย
อึ๊บ
I really need to go. I really need to go, Daddy.
โอ้
Daddy.
ไปเต้นกับพี่พีป่ะ <laughs> เอา
Buckle. Buckle.
ตัวอะไรคะ ระวังน้องลูก
Amen.
อ้าวไม่เต้นแล้วเหรอ ให้น้องกดเถอะ
น้องไม่รู้
อ๋ออ๋อ
ที่น้องจะกด
โอเคไม่เป็นไรพี่ทีกดน้องพีกด
น้องจะกดไปเรื่อยๆเลย
อืมอืม ไปเต้นก่อนไปเต้น
น้องไม่รู้ว่าน้องจะกดน้องก็เลยอดกด
เอาเร็วไปเต้นเลยเอาเร็ว
แล้วก็สิน้องอย่ากดอันใหม่เดี๋ยวน้องเดี๋ยวมันพัง
อ่ะเต้นเร็วเต้น
อันนี้คือปลาหมึก ไป
โอ้ยมันยัดเข้าไปลึกตัวลูกเอ้ย
นี่คือปลาหมึก
ทีพีทำไมมันลูกเอ้ยก่อนกินน้ำนี่ใส่
ไหนไอ้ว่าอ้ำอ้ำสิคะ
อันนี้คือปลาหมึก
อ้ำอ้ำให้นะโบดูสิคะอ้ำยังไงคะเก่งไหมคะ
ทำไมปลาหมึกกับข้าวไม่เหมือนกัน
เร็วอ้ำเร็วอ้ำหวายอ้
แต่ก็ไม่ใส่แล้วนะคะ
จริงๆเรากินข้าวกับ
ำอร่อยไหมคะ
ไม่สกปรก
ปลาหมึกได้ไหม
เอ้า
งาม
หลุดเดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อร่อยไหมอัญญา ไหนไอ้ว่าอ้ำอ้ำสิคะ
จริงจริงเรากินข้าวกับไก่ได้ไหม
ไหนอ้ำอ้ำให้นะโบดูสิคะไหน ไหนไอ้ว่าอ้ำอ้ำสิคะ
มามีเธอดูสิเธอดูลูกสาว
อ้ำอ้ำเร็ว อ้ำอ้ำก่อนเร็ว
แล้วทำไมลูกชายไม่ได้อย่างนี้อ่ะ
ไอ้ว่าอ้ำสิคะ
ว่า
ใช่ค่ะลูก
เออตักตัก
ไป ไป
ไม่เห็นจะอ้ำเลย
I really need to go. ไป
อ้ำสิคะเร็ว
มาเนี่ย
อึ๊บ
ไป
เราเนี่ย
I really need to go. I really need to go, Daddy.
โอ้
Daddy,
ดูลูกสาวกินเอง้ดูลูกหาเลย
โอ เก่งจังเลย
มา
Daddy, I really need to go.
มาไอ้คนโตเนี่ย
โอ้โอ้
ไปไหน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ทำสูตรอะไรน่ะ
เอา
เอาไปสิมา จะอื้อก็บอกดีๆที่เราอ่ะไปเดินไป ไปกินข้าวกินก่อนแล้วค่อยไป
อ่ะไอ้ว่าอ้ำ
กินข้าวคำนี้แล้วไปอื้อ
แต่พี่ก็เสร็จเร็วอ่ะ
ไม่เป็นไรหนูว่าเสร็จเร็ว
ไม่เอาสิ